การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งร้อยแปดเลขรวยค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นสูตรการคำนวณหลักร้อยบน แปด งวดค่ะ โดยสูตรนี้ค่ะ งวดที่แล้วเข้าเลขเด่นคือเลขสามนะคะ งวดที่แล้วสูตรนี้แอดมินคำนวณเลขเด่นได้ หนึ่ง สาม หก นะคะ ในหลักร้อยเนาะ ผลการออกรางวัล สาม ตัวบนออก สาม เก้า ห้า ค่ะ หลักร้อยเข้าที่เลขสามนะคะ จะนำสูตรนี้มาคำนวณกันต่อเลยในงวดนี้ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยค่ะ สูตรการคำนวณหลักร้อยบนสูตรนี้นะคะ จะใช้หลักสิบบวกหน่วยล่างสองครั้งผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกหนึ่งบวกสองบวกสามค่ะ เดี๋ยวเริ่มคำนวณเลยนะ ก็จะใช้หลักสิบคือเลขเก้าบวกหน่วยล่างสองครั้งคือเลขเก้าก็ใช้เก้าบวกเก้าบวกเก้าค่ะ เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกเก้าได้ยี่สิบเจ็ด นำเลขเจ็ดมาบวกเลขคงที่คือเลขหนึ่ง สอง สาม เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสองได้สิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามนะคะ ได้เลขเด่นแปดศูนย์สามค่ะ ผลการออกรางวัล สาม ตัวบนออก ศูนย์ ห้า หนึ่ง งวดนี้หลักร้อยเข้าที่เลขศูนย์ค่ะ ต่อไปใช้ ห้าบวกแปดบวกแปด ห้าบวกแปดได้สิบสาม สิบสามบวกแปดได้ ยี่สิบเอ็ดนะคะ นำเลขหนึ่งตัวท้ายมาบวก หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เลขเด่นสอง สี่ เจ็ด ผลการออกรางวัล สาม ตัวบนออก สี่ ศูนย์ สี่ ค่ะ งวดนี้หลักร้อยเข้าเลขสี่ค่ะ ต่อไปใช้ ศูนย์บวก ศูนย์บวกศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ค่ะ นำเลขศูนย์มาบวกกับเลขคงที่ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสามได้หกค่ะ เลขเด่น หนึ่ง สาม หก ผลการออกรางวัลนะคะ สามตัวบนออก หก หก หนึ่ง งวดนี้ก็เข้าที่เลข หกนะคะ หลักร้อย ต่อไปค่ะใช้หกบวกหกบวกหก หกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกหกได้สิบแปดค่ะนำเลขแปดมาบวกแปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ได้เลขเด่นเก้าหนึ่งสี่ ผลการออกรางวัลสามตัวบนออกเก้าเก้าสี่ค่ะหลักร้อยเข้าที่เลขเก้า ต่อไปใช้เก้าบวกสี่บวกสี่ เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกสี่ ได้สิบเจ็ดนะคะ นำเจ็ดมาบวกเจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามเลขเด่นแปดศูนย์สามค่ะผลการออกรางวัลสามตัวบนออกสามศูนย์สามงวดนี้เข้าที่เลขสามหลักร้อย ต่อไปใช้ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ค่ะนำศูนย์มาบวกเลขคงที่ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสามได้หกเลขเด่นหนึ่งสามหกผลการออกรางวัลนะคะสามตัวบนออกหกสองแปดหลักร้อยเข้าเลขหกค่ะ งวดต่อไปจะใช้สองบวกเก้าบวกเก้า สองบวกเก้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบ นำเลขศูนย์มาบวกนะคะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสามได้หกค่ะเลขเด่นหนึ่งสามหกผลการออกรางวัลสามตัวบนออกสามเก้าห้าหลักร้อยเข้าที่เลขสาม มาถึงงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่นะคะเราจะคำนวณโดยใช้หลักสิบบวกหน่วยล่างสองครั้งคือเก้าบวกห้าบวกห้าค่ะ เก้าบวกห้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกห้าได้สิบเก้านำเลขเก้ามาบวกกับเลขคงที่คือเลขหนึ่ง สอง สาม เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสามได้ห้าค่ะ ได้เลขเด่นนะคะหลักร้อยบนนะคะ คือเลขศูนย์เลขสองเลขห้า หนึ่งในสามตัวนี้เลขไหนจะเดินดีเดินต่อหรือไม่รอลุ้นค่ะ ใครมีเลขไหนโดนใจคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงๆสวัสดีค่ะ